เอาเย่ <laughs> กราบสวัสดีพวกไปครับผมนะวงล้อมหัศจรรย์มันว่ามื้อนี้เขาจะมาซุ่มมา <laughs> โอ้ยซุ่มมาเนอะนะฮะมื้อนี้เขาจะมาเอามา เขาจะมาซื้อมาวะเนอะแล้วเขาก็จะมาซื้อส่งมาสวย ซุปเจ้าเบิร์ดเท่าไหร่พี่น้องมาเจ้าเบิร์ดตัวละเท่าไหร่คอมเมนต์มาบอกนะฮะ ตัวละเท่าไหร่มาบ้านเจ้า นะฮะคอยสิเบิร์ดเท่าไหร่บ่รู้นะครับแต่ว่ามาบ้านเจ้าตัวเท่าไหร่ บอกคอยแน่เด้อ โอ้ ตัวเท่าไหร่ได้เท่าไหร่บ้านเบิร์ดเท่าไหร่ตลอดเว้ยตัวเท่าไหร่มาแต่จะคอยมึงถ้ามึงเจ้าว่าคอยสิเบิร์ดหลายสักหน่อยเพชรผมมีอยู่ที่ 138,692 วะนั่น ตัวละ50มันก็ถือ มาจะเริ่มซุ้มกันเลยนะครับเขาว่ามันได้ยากกันว่าบางคนเบิร์ดประมาณ120,000วะนะนายยังบ่ได้วะนะโอ้โห ผู้ใดเบิร์ด12,000บ่ได้วะนะเว้ย คนอื่นอาจจะเบิร์ด12,000อาจจะเบิร์ด1,200กดพิเศษเลย เปิดหัวด้วยพิเศษหนึ่งครั้งวนแหละพิเศษ พิเศษแต่บ่พิเศษ <laughs> เมียมันไอ้พิเศษมองไหนวะไม่ค่อยพิเศษเลยเอากด10เฮ้ยแต่ว่ามันได้เพชรคืนผมนะเพชรนี่มันจะเด้งเข่าเลยเห็นป่ะ138462เพชรมันจะเด้งเข่าเลยนะ Yes sir it has to from แกกดไล่นะสู สวยว่าปิดอันนี้มีสั้นก่อนเถอะ อ่ะบ่ได้อย่างเลยวะ เพชรมันจะเด้งเข่าอัตโนมัติเป็นบ่นี่ผมก็บ่รู้นะอาจจะเด้งเข่าเลยเนาะ พิเศษกับบ่พิเศษบ่ลื่นกัน เนี่ย เดี๋ยวกด10แน่ เว้ยได้มา99เพชรนะครับได้เพชรคืนนะครับผม99เพชรคืนมาครับผม สวยกด10กด10สวยแล้วซาด พิเศษว้าย พิเศษแม่งถือแต่อันนี้แต่ว่า2เที่ยเลย เนี่ย พิเศษแม่งไอ้วะ พิเศษ ว่าสวย สวย สุดไหมผมเพิ่งซุ่มไปตาไล่มากมากอยู่สุดอันนี้ไหมเหรอ สวยหมอพิเศษแมงวะเกม สวย พิเศษกับเลยลูกสิ้น2หน่วยมันธรรมดาลูกสิ้น2หน่วยพิเศษกับ2หน่วยมันไปขายแพงอย่างก็ดอเด้อ ว้าปอบมึงอะ พิเศษพอด้วย สวยมันก็จะเว้ย พิเศษพอด้วย พิเศษพอด้วย พิเศษอีกแล้วเว้ย พิเศษแม่งอย่างวะจู พิเศษกี่ตัววะ เหี้ยหาขวมึงพิเศษอย่าง เบิดเท่าไหร่ล่ะเพชรน่ะ เบิดเป็นแสนแล้วบ่ สวย มึงอย่าออกมึงอย่าออกบักแล้วบักแล้ว เฮ้ยเกินไปว่ะเพราะว่าเบิดบักแล้วนะ โอ้โหมาได้มาแล้วชัวโอ้โหมาแล้วมาสวดๆพี่น้อง โอ้โหเรียบร้อยครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ความได้สวบมันจะสัวโอ้ยเมียมึงเอ้ยว่ามามันได้แล้วมา มาเบิดเท่าไหร่วะป้านมาบ้านข่อยคือเพียงนะแม่มันก็มาจากเพชร138,000อันนี้130,000เบิดเป็นพันเพชรแล้วเนี่ย ป้านมาเป็นพันเนาะคือเพียงเลยวะ ตอนนี้เอาอย่างสวย เอาได้มา99เพชรคืนสวยได้มาพ่อม It's I had a front again, second floor has second have flow สวยพิเศษกระบอกแม่เว้ย ได้มาขาตอน พิเศษแม่มึงเอ้ยให้เนอะ GM เจ้ากับเชฟพิเศษแบบว่า มันลงดีก็ดีเนี่ยตัวไดมอนด์ล้อย่ออย่างหน่อยมันก็ปลอบใจที่เอามาลงอีอย่างอันเนี่ยซุ้มใบอันซุ้มเนี่ยแอร์ดอกแอร์ดรอปเนี่ยมันป้อพิเศษเนี่ย เอาลงเพชรเอาลงอันกองปืนอีอย่างพ่อได้รุ่น เอาลงอีอย่างอันเนี่ยเจ้าก็ได้พิเศษป่านนั่นพิเศษ เนี่ย นั่นน่ะ โอ้ย สวยกดเศร้าเศร้ายังธรรมดาเนี่ยกดธรรมดายังดีกว่า เด็ก99เพชรสวยกดแมงธรรมดาเธอละอันมึงด้วยเอาด้วย ที่บ่ออกอีหลีบ่ เบิดเท่าไหร่แล้วดิบ่เบิด800,000แล้วบ่ เขาว่า12,000กับบอกเขาต้องรีเกมทุกคนเดี๋ยว เอากด10เอาว้าวได้แล้วได้แล้วสัว สัวสัวแบบสวดสวดโอ้โห เป็นยังไงมาจะจมมาอย่าจม เอามาได้มาอีกโอ้โหมาสองตัว โอ้โหได้มาสองตัว โอ้โห has second front again second front second front here yes sir สวย กดไลค์ให้คอยได้พี่ดวงสวดสวดก่อนครับใครกดไลค์ขอให้ไม่เกียร์นะครับผมใครกดไลค์ขอให้ไม่เกียร์ครับผมโอ้โหผู้ใดมาไม่ติดตามให้ผมเนี่ยพี่ดวงนะ โอ้โห has second front again second front has second คือง่ายแท้วะโอ้โห สวยโอ้โห เพชรผมมีอยู่ที่138,000ร้อยเบิด600อุ้ยนี่เบิดเดียว เขาว่า12,000ว่าท่านผู้ใด12,000ผมเบิดเท่าไหร่โอ้โห เพชรผมมีอยู่ที่138,692อันนี้จดไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะทำการ บวกลบคูณหารลบ136,579 2,000เบิดเพชร2,000ผู้ใดเบิดฮอด20,000เว้ย เบิด2,000ใช่ละ อันนี้คือบวกเลขแล้วนะ2,113มันว้าวไม่กอดโอ้โหมันจะอะไรขนาดนี้เนี่ยมันสุดยอดไปเลยโอ้โหแม่เจ้าแม่สาวน้อย โอ้โหเบิด2,000มันเว้ย มาบ้านคอยเถือกมาบ้านคอยเถือก สวย2,113มันวะ เอาแล้วแล้วตัวเนี่ยออกตัวโอ้ยมาบ้านคอยเถือก แต่งตัว ชุดอันนี้เพิ่งได้มาเมื่อวานกูจะได้ถอดทีมแล้วดิโอ้ยกูก็ไปซุ่มมาเนาะส่ง โอ้โหส่ง สวย ใส่ได้ส่งดิ มาไปเพิ่งมาก่อน อ๋อนี่วะไปแล้วกูจะได้ขี่ม้าแล้วบัด <laughs> สวยเอาเรื่องมากูจะได้ขี่ม้าลงเลยบ่ได้กลางล่มแล้วสมือนี่เอาเรื่องว้าวหมายกวาดนี่มัน Free Fire นี่หว่า โอ้โหจักได้ skin มากสิมาเนี่ย จักน้อยต้องขี่นกแต่แต่ลงแล้วล่ะมาเดี๋ยว ต้องมีนกแต่แต่ใหญ่แล้วล่ะ แค่นั้นโอ้โหยังคือจะหมานะ นะพี่น้องปอกไปกดไลค์ผมคนละ1ไลค์นะครับผมนะขอคนละ1ไลค์พี่น้องกดไลค์นะครับผู้ใดมาใหม่ฝากติดตามนะครับบ้าวอุดรนะพี่น้องนะ ฝากตอนไว้นะครับผมนะฮะ แค้นไทยบ้านแค้นไทยบ้านนะครับเดี๋ยวแค้นไทยบ้านตอนนี้อ่ะนะเดี๋ยวอีกบ่กี่มือผมก็จะเปิดรับนะ เดี๋ยวผมเปิดรับด้วยน้องแค้นไทยบ้านนะครับผมนะ แค้นไทยบ้านหำดำโอ้ยสวยนะทีมงานหำดำมาแหละธรรมดาเลยครับผม ใครนั่งอยู่ข้างหลังมันโอ้ยเมียน้อยคนที่8ค่ะ ใส่เสื้อตัวไหนมันจังสีงามมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง สวยงามวะ กดไลค์ไปดังเด้อ ห้าขวบ โอ้เย่